สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เรายินดี กำแพงเพชรมีผู้นำการ ศึกษา ท่านด็อกเตอร์พยอมนักพัฒนา เอ่ย การศึกษาสำเร็จ เสร็จสม ใจ เอ้ยพัฒนาการศึกษา ขั้นพื้นฐาน มีผลงาน เชิงประจักษ์ ล้ำสมัย ทั้งท้องถิ่นภูมิภาคเราก้าวไกล เอ่ย ระดับชาติถึงเส้นชัยราย รายการ เอ้ยคุณภาพคุณธรรม นำความดี ครูนักเรียนสุขี ตามอนุสรณ์ ให้เรียนดีมีความสุข กันทุกคน เอ่ย ในกระมล ชื่นบานสำราญ ใจ เอ่ย เอ่ยหัตถกรรม วิชาการงานศิลป์ เพื่อท้องถิ่นพัฒนาพา สดใส ให้เรียนดีมีสุข และปลอดภัย เอ่ยจับมือไว้ก้าวหน้ามาด้วย กัน